สวัสดีค่ะ ต่ายนะคะ จากเพจ isuzu tay สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะต่ายมาส่งมอบรถนะคะ ที่ตลาดธัญญานะคะ ตรงอ้อมใหญ่นะคะ ตรงอ้อมใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ย รับรถเป็นตัว Highlander L นะคะ ที่มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ 19,999 บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 10,000 กับอีก 500 กว่าบาทนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ต่ายด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Highlander นะคะ เป็นตัว Highlander ตัว L นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ มีจอมีกล้องมองหลังนะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 19,999 บาทนะคะ จบได้จริงนะคะ นี่ลูกค้าได้รับรถแล้วนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 84 งวดนะคะ ประมาณ 10,000 กับอีก 600 นะคะ ประมาณ 10,000 กับอีก 600 นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 19,000นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถนะคะ แล้วลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะ จะมีประกันภัยนะคะ ประกันภัยของวิริยะนะคะ กรอบป้ายผ้ายางฟิล์มเซรามิกนะคะ คิ้วกันสาดกระบะ liner นะคะ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์นะคะ ล็อกยางอะไหล่พ่นกันสนิมเคลือบสีแล้วก็ค่าจดทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ กระบะ liner เป็นของแท้จากอีซูซุเลยนะคะ มีรับประกันให้ 1 ปีนะคะ หูก็เป็นหูเหล็กด้วยนะคะ มีจอมีกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังก็เป็นแบบ built-in แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังอธิบายการใช้งานตัวรถอยู่นะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ เป็นรถเดิมๆนะคะ ลูกค้ารายนี้นะคะ ซื้อร่วมกัน2คนผัวเมียนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ แต่ว่าทำงานเป็นรายวันนะคะ กู้ร่วมกัน2คนผัวเมียไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ แคปก็เป็นแคปเปิดได้นะคะ แคปก็เป็นแคปเปิดได้นะคะ ได้ล้อแม็กขอบ 17 เป็นรถเดิมๆนะคะ 19,000 นี่คือเป็นรถเดิมๆไม่มีล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูภายในนะคะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูภายในนะคะ นี่ ภายในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เบาะหนังไม่ได้อยู่ในแคมเปญนะคะ เบาะหนังไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนเพิ่มแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มนะคะ เบาะหนังอยู่ที่ 4,500 นะคะ มีรับประกันให้ 1 ปีนะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังนะ ไม่ได้หุ้ม ไม่ได้เป็นแบบหุ้มนะคะ เป็นแบบเบาะ เป็นแบบ เย็บหนังสวมเข้าไปใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ คอนโซลน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ จอจะเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ แบบทัชสกรีนนะคะ แล้วก็จะท้อนภาพหน้าจอได้นะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ มี surround ให้ด้านบนนะคะ มี surround ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แคปก็จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ฟรีค่าจดทะเบียนให้ด้วยนะคะ 19,999 บาทนะคะ มีประกันชั้น1พร้อมพรบนะคะกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มเซรามิกคิ้วกันสาดกระบะไลเนอร์นะคะ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่นะคะพ่นกันสนิมเคลือบสีแล้วก็ค่าจดทะเบียนนะคะ ราคาเงินดาวน์นี่คือคุ้มที่สุดแล้วนะคะ 19,000 นะ ผ่อน 84 งวดนะคะ อยู่ที่ 10,000 กับอีกประมาณ 600 นะคะ นี่ค่ะ ฟิล์มเนี่ยเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ อยากได้ 40 60 80 นะคะ ไม่มีเพิ่มเงินนะคะ 19,000 นี่ไม่มีเพิ่มอะไรใดๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวัสดี 20 ท่านค่ะ สวัสดี 20 ท่านค่ะ วันนี้มาไลฟ์ปล่อยรถสั้นๆนะคะ เดี๋ยวไปคุย กัดไหมคะ กัดไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าหน่อยนะคะ ว่าออกรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จบตามโปรจริงหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเค อันนี้พี่ราตรีกับสามีนะคะ ซื้อรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างคะพี่
การดีมากค่ะเยี่ยม
<laughs>
ไวมากไฟแนนซ์ไว
ไฟแนนซ์ไวนะคะ แล้วจบตามโปรโมชั่นมีปรับดาวหรือว่ามีเพิ่มดาวอะไรไหมคะ แล้วก็
มีแค่เพิ่มเติมแค่
บอก
เนาะ
อ๋อ ก็คือจ่ายแค่เพิ่มค่าเบาะนะคะ แล้วก็ของแถมที่เราคุยกันคือครบถ้วนดีไหมคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ค่ะ ก็นี่เลยนะคะเดี๋ยวต่ายพาเดินดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวต่ายพาเดินดูอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Highlander นะคะ เป็น Highlander Cab นะคะ ตัว LDA นะคะ มีจอมีกล้องมองหลังให้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟเนี่ยจะเป็นแบบไบ LED นะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้ 3 ระดับนะคะ มีไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกให้นะคะ เป็น 2 ชั้น 2 ชั้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างมาที่ล้อก่อนเลยนะคะ ล้อเนี่ยจะเป็นขอบ 17 นะคะ ล้อจะเป็นขอบ 17 นะคะ นี่ค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมๆนะคะ เป็นขอบ 17 แบบนี้นะคะ โลโก้ Highlander จะย้ายมาอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ ที่ดึงเปิดอะค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ แคปเปิดได้นะคะ อันนี้คือโซนด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะคะ เป็นแบบ2ชั้นนะ ไฟเลี้ยวกับไฟเบรกนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะ อยู่ข้างบนตรงนั้นนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบ built-in แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีกันชนสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีกันชนสีเดียวกับตัวรถนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเรืองวิทย์ สวัสดีค่ะ คุณอนุรักษ์ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีบันไดข้างให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราดูภายในกันนะคะ ภายในก็คือจะเป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะคะ เป็นแคปเปิดได้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่อาทิตย์ สวัสดีค่ะพี่เจน นี่ค่ะ ก็จะมีไล่ฝ้าให้นะคะ ไล่ฝ้าด้านหลังมีให้นะคะ เครื่องมือแม่แรง เครื่องมือแม่แรงอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ ได้ไปทั้งหมด2ดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวปรับระดับไฟนะคะ เป็นตัวปรับระดับไฟนะคะ นี่ค่ะ แผงประตูตรงนี้ก็คือเย็บด้วยหนังทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็ไม่ได้เย็บด้วยหนังนะคะ แต่ว่ามีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้นะคะ มีจอขนาด 7 นิ้วนะคะ เป็นจอแบบทัชสกรีนนี่นะคะ นี่ค่ะ โปรนะคะ ตอนนี้ต่ายมีจัดโปรอยู่นะคะ อยู่ที่ 19,999 บาทนะคะ ผ่อน 84 งวดอยู่ที่ 10,000 กับอีก 600 นะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าได้นะคะ จะมีประกันพรบกรอบป้ายผ้ายางฟิล์มกันสาดไลเนอร์นะคะ ล็อกเบรกล็อกคลัตช์ล็อกยางอะไหล่พ่นกันสนิมเคลือบสีค่าจดทะเบียนค่ามัดจำป้ายแดงพวกนี้มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เบาะหนังนี่ไม่ได้อยู่ในแคมเปญนะคะ เบาะหนังอันนี้พี่ราตรีเขาจ่ายเพิ่มต่างหากนะ พอดีตามสเปคเนี่ยมันจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ แต่ว่าพี่เขาน่าจะเป็นภูมิแพ้แหละเขาเลยอยากได้เป็นเบาะหนังแทนนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็เป็นแบบนี้นะ สวัสดี 32 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะพี่นง วันอังคารเจอกันนะจุ๊บจุ๊บนี่ค่ะ ก็ปิดเบาะแคปได้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ ปิดช่องแคปได้นะคะ แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้แต่ก็พามารีวิวรถให้ดูนะคะ แล้วก็ให้รีวิวคุยกับลูกค้านะคะ ว่าออกรถกับต่ายเป็นยังไงบ้างนะคะ ออกได้จริงไหมนะคะ แล้วก็เงื่อนไขยากไหมนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวต่ายไปก่อนเดี๋ยวต่ายขออนุญาตถ่ายรูปส่งรถกับลูกค้าก่อนนะคะ ขอบคุณ 30 ท่านมากนะคะ ที่เข้ามาดูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ